Mantra Warrior Trading Card Game เอส ดี ศูนย์ สาม The Brotherhood นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็นการกลับมาของ MantraTCG นะครับในรูปแบบของ deck เริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งครับโดยในรอบนี้นะครับมาในธีมของ สอง พี่น้องนั่นเองนะครับระหว่างเจ้าพาลีกับสุครีพนั่นเองนะครับซึ่งตามหลักวรรณคดีจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องรามเกียรติ์นะครับไอ้สองตัวเนี้ยก็เป็นพี่น้องกันด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับแน่นอนครับว่าเห็นจากหน้ากล่องหลายๆคนก็น่าจะพอกันเดาได้แล้วใช่ไหมครับแม่ให้ลุงสองคนที่ทั้งเก๋าเกมทั้งประสบการณ์รบนะครับแล้วก็การวางแผนนะครับแน่นอนอยู่แล้วครับบอกนี้ก็จะเป็นการเล่นกับพลังงานทั้งสองสีนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าการที่ตัวหน้ากล่องนะครับเป็นพาลีกับสุครีพนะครับก็เป็นอะไรที่น่าสนใจเหมือนกันนั่นเองนะครับที่คุณลุงนะครับวัยเก่านะครับทั้งการรบนะครับแล้วก็การนำทัพหรือวางแผนการรบต่างๆนะครับจะมีกิมมิคอะไรกับ เอส ดี ชุดนี้ที่เล่นกับ สอง พลังงานนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นไม่เป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันกันเลยแล้วกันนะครับว่า เอส ดี ชุดนี้มันจะเฟียวเงาะแค่ไหนนั่นเองนะครับ โอเคนะครับก็มาเข้าสู่ช่วง Unboxing กับผมทีมอีกแล้วนั่นเองนะครับแน่นอนครับว่าชุดนี้ครับ เอส ดี ศูนย์ สาม นะครับ The Brotherhood นะครับศึกสายเลือดนั่นเองนะครับเอาจริงๆชื่อไทยเนี่ยค่อนข้างเพราะมากเลยนะครับตอนแรกผมนึกว่าเขาจะแปลเป็นแบบศึกสองพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เข้าใจได้แหละครับเพราะว่าในเนื้อเรื่องเนี่ยลุงสุครีพกับพาลีครับเขาสู้กันนั่นเองนะครับแม่ไม่อยาก spoil นะครับไปดูเอาเองใน Netflix แล้วกันนะครับแต่ว่าด้านข้างครับก็เป็นศึกสายเลือดนะครับหรือก็คือ The Brotherhood นะครับแต่นี่คือแบบเป็นเขียนเป็นเวอร์ชันภาษาไทยนะครับแล้วก็ด้านข้างครับก็เป็น The Legend of Eight Moon นะครับก็คือเป็นชุดของภาคตำนานแปดดวงจันทร์นั่นแหละครับอันเนี้ยไม่ใช่ บี เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง นะครับดูผิดมาตลอดครับมันก็คือ แปด เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง Edition นั่นเองนะครับก็พูดง่ายก็คือบล็อกเนี่ยก็ยังมีความเป็นกิมมิคของเนื้อเรื่องในภาคแรกอยู่นะครับยังไม่ได้ปูไปภาคสะพานสู่ลงกาอะไรขนาดนั้นนั่นเองนะครับส่วนด้านข้างนะครับก็คือการ list ต่างๆนะครับแล้วก็ช่องทางโซเชียลมีเดียในการติดต่อทาง Mantra Warrior นะครับซึ่งเดี๋ยวผมแปะให้ในทาง description กับคอมเมนต์อีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับแน่นอนครับว่าก่อนที่เราจะเริ่ม unbox กันนะครับก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับที่เปิดโอกาสให้ผมได้รีวิว เอส ดี ชุดนี้นะครับอย่างทาง MantraTCG นะครับแล้วก็ทาง riffstudio อีกเช่นเคยนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าในรอบนี้เขาก็ให้ของแถมเรามาค่อนข้างเยอะอยู่นั่นเองนะครับเดี๋ยวไปหยิบแป๊บหนึ่งนะครับสักครู่นี่นะครับก็ให้ทั้งโปสการ์ดนะครับของลุงพาลีกับลุงสุครีพนะครับโคตรเท่นะครับและแน่นอนครับว่าก็รวมถึงให้นามบัตรด้วยนะครับนามบัตรของ riffstudio นะครับเป็นลายของทั้งพาลีกับลุงสุครีพนั่นเองครับซึ่งด้านหลังก็จะเป็นนามบัตรของทาง riffstudio เลยนั่นเองนะครับก็ขอขอบคุณสำหรับของชำร่วยที่ระลึกที่ให้มาด้วยนั่นเองนะครับทั้งโปสการ์ดเอ้ยและก็นามบัตรเอ้ยนั่นเองนะครับก็ต้องขอขอบคุณมากจริงๆเลยนั่นเองนะครับ โอ้โห รอบนี้ กล่องแน่นจริงครับ เอา mat ออกก่อนแล้วกัน playmat กระดาษของเรานะครับ เอ้ย โอ้ แกะออกมาแล้วนั่นเองนะครับแน่นอนว่าตัวหน้ากล่องก็เป็นลุงพาลีนั่นเองนะครับก็ไม่อยากจะ spoil ครับลุงพาลีนี่ก็เป็น <laughs> ตัวร้ายนะครับ <laughs> ของภาคแรกนะครับตำนานแปดดวงจันทร์นั่นเองครับและเขาร้ายยังไงก็ไปติดตามเอาใน Mantra Warrior เวอร์ชันหนังเต็มนะครับตำนานแปดดวงจันทร์นะครับแน่นอนครับอย่างแรกที่เราจะมาดูกันนะครับก็คือ mat กระดาษนั่นเองนะครับรอบนี้ดูหนาเป็นพิเศษเลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูแล้วกันนะครับว่าเป็นลายอะไรนั่นเองนะครับลายนี้อย่างเท่นะครับก็คือลายพาลีกับลุงสุครีพนะครับที่ใส่ชุดเกราะสู้กันนั่นเองนะครับชึบไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ากล้องจะเห็นหมดไหมครับเพราะว่าผมวางกล้องใกล้มากเลยนั่นเองนะครับแต่ก็เป็นรูปตอนต่อสู้นะครับถือว่าเท่มากครับส่วนด้านหลังครับก็จะเป็นคู่มือสอนเล่นเหมือนเดิมนั่นเองนะครับก็ใครอยากจะลองเล่น Mantra Warrior ก็ดูตามคู่มือนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมและแล้วเราก็มาดูในส่วนของเจ้าตัว ที ดี นั่นเองนะครับเอ้ยโอ้เจ็บนิ้ว <laughs> เจ็บนิ้วจริงๆเนี่ยเอ้ยอ๋อดูเหมือนมันจะแยกเป็นสอง deck ป่ะเพราะอันนึงก็เป็นพลังงานไฟฟ้ากับอีกอันนึงเป็นพลังงานสุริยะนะครับ โอ้กว่าจะแกะได้นะครับตัวแรกนะครับแน่นอนอยู่แล้วครับก็คือลุงพาลีแบบฟอยล์นั่นเองนะครับก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่าลุงพาลีในรอบนี้ก็มีพลังโจมตีด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็มี skill หลบหลีกตีติด cri อะไรต่างๆนะครับถ้าเกิดจำกันได้นะครับพวกตัวละครแบบพวกนักรบนะครับจำเป็นที่จะต้องใส่ชุดเกราะก่อนนั่นเองนะครับถึงจะตีได้ครับแต่เนี่ยก็คือเหมือนกับตีได้เลยนั่นเองนะครับและนี่ครับมีชุดเกราะด้วยนะครับร่างอวตารองค์อินนะครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าพาลีเป็นลูกพระอินทร์นั่นเองนะครับว้าวโคตรเฟี้ยวนะครับเจ๋งมากๆเลยครับแล้วก็มีชุดเกราะนักรบนะครับของพาลีนะครับ เอส เอส อาร์ นะครับและนี่ครับลุงสุครีพของเราครับไม่ธรรมดานะครับลุงสุครีพก็มานะครับแล้วก็มีพลังโจมตีมีค่าความรุนแรงอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ใช้พลังงานธาตุไฟนะครับก็คือพลังงานสุริยะนั่นแหละแล้วก็ชุดเกราะของลุงสุครีพแบบ เอส เอส อาร์ นั่นเองครับอันนี้ก็น่าจะการันตีมั้งผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนั่นเองนะครับเพราะว่าอย่างรอบที่แล้วอ่ะก็คือ เอส ดี ของวายุกับเวลามันสุ่มฟอยล์นั่นเองนะครับแต่เนี้ยก็ดูเหมือนจะได้ทั้งฟอยล์ของตัวพาลีเองแล้วก็ตัวชุดเกราะนะครับรวมถึงกับลุงสุครีพด้วยครับที่ทั้งตัวลุงสุครีพเองแล้วก็ตัวชุดเกราะก็จะเป็นฟอยล์นั่นเองนะครับแล้วก็ยานแม่นะครับยานแม่ก็ เอส เอส อาร์ นะครับผมไม่ธรรมดาครับยานแม่นารานั่นเองนะครับเจ๋งไม่น้อยเหมือนกันนะครับมี ultimate ด้วยนะครับก็คือได้ยานแม่ใหม่นั่นแหละแล้วก็ยานรบพาลีนะครับอ๋อแสดงว่ายานแม่เนี่ยก็คือแบบฟอยล์สุ่มนั่นเองครับเพราะว่ายานรบพาลีก็เป็น เอส เอส อาร์ เหมือนกันนะครับแต่ไม่ฟอยล์นะครับแล้วก็ยานรบสุครีพนะครับก็เป็น เอส เอส อาร์ แล้วก็ไม่ฟอยล์เหมือนกันนั่นเองนะครับ ที่เหลือนะครับก็คือพวกอาวุธนะครับหรือเกราะยานแม่นั่นเองนะครับก็ได้แก่เกราะยานพลังสุริยะนะครับ ชื่อสวยมากนะครับแล้วก็โอ้โหให้มาสองนะครับและพลังอัศนีนะครับก็ให้มาสองครับขึ้นอยู่กับว่าเราจะเล่น ยานของใครนั่นเองนะครับกัปตันวานารานะครับอาร์เดียไม่ได้เห็นในตัวหนังนะครับแต่ก็ถือว่าสวยเหมือนกันนะครับทีมงานน่าจะวาดใหม่นั่นเองนะครับซึ่งเอฟเฟกต์นี้ก็จะขึ้นอยู่กับเราเลยครับว่ามันจะเกิดขึ้นยังไงครับถ้าสมมติว่าสนามเรามีพาลีก็กดเทคนี้ถ้าสนามเรามีสุขีเรากดเทคนี้หรือถ้าสนามเรามีทั้งสองตัวก็กดสองเทคนี้ได้นั่นเองนะครับก็ถือว่าเจ๋งไม่น้อยเหมือนกันนะครับก็ให้มาหนึ่งใบนะครับแล้วก็เวทนะครับอัญเชิญองค์อินนะครับ ให้มันสองใบนะครับวานอนอัศนีพลทำลายนะครับหรือก็คือชุดเกราะนั่นเองนะครับ ธรรมดาที่ไหนครับก็ให้มาสามใบครับสามใบเออใช่ให้มาสามใบนะครับแล้วก็พลทะลวงนะครับพลทะลวงก็ให้มา สามใบนะครับพลรบกวนก็ให้มาสามใบเหมือนกันนั่นเองนะครับได้รับแล้วก็มี keyword ใหม่ด้วยครับก็คือ keyword ใบนะครับน่าจะเป็น keyword negate นั่นเองนะครับแล้วก็พลเกียนนะครับก็มี keyword stun นะครับ stun ก็น่าจะอารมณ์เหมือนติดชาแบบโปเกมอนหรือเปล่าเนี่ยผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับก็ให้มา สามใบนะครับแล้วก็ไฟฟ้านะครับต่อมาครับก็เป็นอุปกรณ์นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นอุปกรณ์ยานแม่นะครับเป็นแปรงสุริยะไฟฟ้านะครับก็คือเป็นการ์ดที่ช่วย search พลังงานได้นั่นเองครับถือว่าไม่แย่ขนาดนั้นนะครับก็ให้มาสองใบนะครับและอัญเชิญสุริยะเทพนะครับก็ ให้มาสองใบนะครับ ต่อมาครับพลระเบิดนะครับอันนี้ก็น่าจะให้มาสอง สาม สี่ครับให้มาสี่ใบโอ้โหไม่ธรรมดานะครับต่อมานะครับก็คือพลสุริยะพลติดปีกครับอันนี้ก็ให้มา สามใบนะครับแล้วก็หมัดจรวดนะครับก็มี keyword สวนกลับนะครับก็เป็น keyword ปกติแล้วครับก็ให้มาสองใบนะครับแสงอาทิตย์นะครับให้มาอีกสองใบนะครับและสุดท้ายก็คือพลังงานนั่นเองครับซึ่งแน่นอนว่าชุดนี้ก็ให้พลังงานสองสีครับอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับก็คือพลังงานไฟฟ้านะครับของพาลีนะครับที่ให้มาสิบใบแล้วก็พลังงานสุริยะนะครับหรือพลังงานไฟนะครับที่ให้ก็เล่นกับสุครีพนะครับถึงสิบใบด้วยกันนะครับก็เรียกได้ว่าเป็น เอส ดี ที่สามารถตีได้เลยนะครับแบบดุดันไม่เกรงใจใครนะครับสมก็เป็นลุงสุดเก๋านะครับทั้งการรบและก็การวางแผนการรบนั่นเองนะครับถือว่าเจ๋งไม่น้อยเลยนั่นเองครับกับ เอส ดี ชุดนี้ครับที่เป็นกิมมิคสองสีนะครับและแถมยังมี keyword ใหม่ๆอีกมากมายนะครับถือว่าเจ๋งไม่น้อยเลยนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับเป็นไงบ้างครับกับการรีวิวนะครับ เอส ดี ศูนย์ สาม นะครับ The Brotherhood ศึกสายเลือดนั่นเองครับโดยรวมผมค่อนข้างชอบนะครับที่ deck เริ่มต้นชุดนี้นะครับมาในกิมมิคของการเล่นกับสองสีนะครับหรือสองพลังงานนั่นแหละถือว่าเป็นกิมมิคที่น่าสนใจน้อยเลยครับแถมไอ้สองสีสองพลังงานนี้ครับธีมแต่ละธีมนะครับค่อนข้างต่างกันออกไปครับอย่างที่รู้กันดีครับสุครีพกับพาลีนะครับเป็นพี่น้องกันนะครับแต่แน่นอนว่าอยู่คนละฝ่ายก็ต้องต่อสู้กันใช่ไหมครับแต่ในรอบนี้เป็น deck เริ่มต้นที่อยู่ในชุดเดียวกันอีกนะครับก็เรียกว่าเป็นสองธีมสองสไตล์ที่ต่างกันออกไปนะครับและแน่นอนครับรวมถึงกับ keyword ใหม่ๆที่มาในชุดนี้รวมถึงกับยานแม่ใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นยานพาลียานสุครีพหรือยานวานารานะครับถือว่าเจ๋งไม่น้อยเหมือนกันครับและรวมถึงกับ keyword อย่างสถิตนะครับที่อยู่ในตัวของพาลีกับลุงสุครีพเองนะครับซึ่งเป็น keyword นะครับที่ทำให้ตัวละครนะครับสามารถชกได้เลยนั่นเองครับไม่จำเป็นต้องสวมเกราะเหมือนกับตัว เอส ดี ก่อนหน้านี้สองชุดนะครับอย่างวายุกับเวลาครับที่ต้องสวมเกราะก่อนถึงจะตีได้แต่ลุงๆทั้งสองคนนะครับสามารถที่จะฟาดฟันได้เลยนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับณวันที่อัพคลิปนี้อยู่นะครับทุกคนก็สามารถซื้อเจ้า Mantra TCG เอส ดี ศูนย์ สาม The Brotherhood ศึกสายเลือดได้แล้วนั่นเองครับซึ่งชุดนี้ราคาเพียงแค่สามร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับโดยทุกคนนะครับสามารถซื้อได้ตามร้านการ์ดชั้นนำใกล้บ้านคุณนะครับหรือ ซื้อผ่านทางเว็บไซต์ทาง riffstudio นั่นเองครับ หรือถ้าร้านการ์ดร้านไหนครับสนใจนะครับที่จะซื้อเจ้า เอส ดี ศูนย์ สาม ชุดนี้มาขายนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ทาง เอ็น เอ็กซ์ Gallery ได้เลยนั่นเองนะครับผม ซึ่งแน่นอนว่าผมเองก็ต้องขอขอบคุณทาง riffstudio และรวมถึงทาง MantraTCG อีกครั้งหนึ่งมากๆเลยครับที่อุตส่าห์ส่งเจ้า เอส ดี ชุดนี้มาให้ผมได้รีวิวนะครับทำให้เห็นถึงความก้าวกระโดดนะครับของ เอส ดี ชุดนี้ถ้าเทียบกับ สอง ชุดก่อนหน้านี้นั่นเองครับถือว่าเจ๋งไม่น้อยเลยนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับสวัสดีลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย